เรียบร้อยครับ ติดแล้วครับ ฮีโน่เมกา500ติดลม ลุงทวีทรัพย์เบอร์3เบิร์นยางครับ นี่เป็นการเบิร์นยางเล่น โอ้ เหลือดินอีกครึ่งรถ ช่วงนี้รอเก็บช็อตเด็ดอย่างเดียว ขึ้นได้เป็นที่เรียบร้อย โดนดันตูดครับ เสียดากจนได้ครับ ที่เมกาของเรา บ่อโครงการครับ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ที่บ้านเกต ตำบลบ้านตะโกอำเภอห้วยลาดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ไปแล้ว โอ้โห สุดยอด ต่อไปรถไถก็จะโชว์แล้ว เดี๋ยวคันไหนติดลมอีกนะครับ เราก็จะกลับมาเจอกันใหม่ ยังไม่ไปไหนล่ะรอเก็บมันอยู่นี่ล่ะช็อตเด็ด ช็อตมัน ทีมงานรุ่งทวีทรัพย์จากอำเภอคูเมืองครับ สวัสดีครับ